ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ย ผมต้องเท้าความนิดนึงว่าเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะผมได้ไปทำงานเชื่อมเป็นโรงเรือนแคตัสให้กับน้องผมนะแล้วผมเจอปัญหาว่าวันนั้นนะครับ ตัวหมวกที่ผมใส่หน้ากากที่ผมใส่กันเชื่อมเนี่ยมันชำรุดนะมันไม่ยอมตัดแสงให้ผม หรือว่ามันตัดแสงเนี่ยให้ผมน้อยมากนะผมก็เลยมีปัญหาว่า พอผมเชื่อมจากวันนั้นเสร็จเนี่ยผมรู้สึกแบบ เวียนหัวแล้วก็เหมือนรู้สึกมึนมากเลยนะเหมือนกับว่าตาผมเนี่ยไปโดนแสงงานเชื่อมเนี่ยเยอะเกินไปนะวันนี้ผมก็เลยอยากเป็นที่มาของคลิปนี้เลยนะครับผมอยากจะมาแนะนำว่า 5 อันตรายจากงานเชื่อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะที่เราจะต้องป้องกันและเราควรจะใช้อะไรเนี่ยป้องกันในส่วนของ 5 อันตรายนี้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยจึงเกิดมาเป็นคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5 อันตรายที่ผมบอกไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยว่าพื้นที่ณห้องเก็บของผมเนี่ยจะเห็นว่ารกๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มเก็บของอยู่แล้วก็ของที่ผมเอาไปใช้งานมาเนี่ยผมก็มาวางๆรวมๆกันไว้นะจะเห็นว่ารกนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยในคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองแล้วก็จากประสบการณ์จริงที่ผมได้มาจากหน้างานจริงๆนะที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรไปเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะครับข้อแรกเนี่ยอันตรายอย่างแรกเลยของตัวงานเชื่อมนะสำหรับมือใหม่เลยที่ต้องรู้นะครับก็คือเรื่องของแสงนะแสงเนี่ยเวลาเราเชื่อมนะการที่เราจะเอา ลวดเชื่อมเนี่ยไปเชื่อมกับวัสดุที่เป็นเหล็กอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเกิดการอาร์คนะครับซึ่งแสงที่เกิดขึ้นจากการอาร์คนี้นะครับมันจะมีความเข้มแสงที่สูงมากๆนะครับซึ่งตาเราเนี่ยสายตาเราไม่สามารถที่จะ รับได้นะครับดังนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันก็คือในส่วนของ ผมแนะนำเป็นหน้ากากนะครับหน้ากาก เชื่อมนะครับซึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่แบบนี้เนี่ยมันจะไม่สะดวกเพราะเราต้องถืออยู่ข้างหนึ่งนะครับแต่ที่เห็นในคลิปนะผมเนี่ยจะใช้เป็นหน้ากากที่มันสวมหัวเลยนะครับแล้วก็ใช้ในงานเชื่อมอันนั้นจะสะดวกขึ้นมานะครับเพราะหน้ากากตัวนี้จะช่วยตัดแสงให้นะครับผมแต่ปัญหาของผมที่เจอคือครั้งล่าสุดเนี่ยคือมันไม่ตัดแสงนะผมก็เลยมีปัญหา ในส่วนของการ เชื่อมนะครับดังนั้นผมเวลาเชื่อมก็เลยต้องหลับตาเอานะตอนเชื่อมนะครับก็ประมาณนี้ผมแนะนำให้เป็นหน้ากากไม่แนะนำให้เป็นแว่นนะครับถ้าเป็นแว่นเนี่ยคือมันจะป้องกันแค่บริเวณดวงตาแค่นั้นนะครับแต่บริเวณโซนที่เป็นผิวหนังบริเวณใบหน้าเนี่ยเราจะโดนในส่วนของรังสีเพราะเวลาเราเชื่อมเนี่ยครับ แสงที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แสงนะมันจะมีในส่วนของรังสีด้วยรังสีอะไรต่างๆนะครับซึ่งรังสีตัวเนี้ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยลอกได้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยถอด เสื้อเชื่อมมาครั้งหนึ่งนะแล้วหน้าอกผมเนี่ยเป็นผื่นลอกไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนมากเลยดังนั้นผมไม่แนะนำให้เป็นแว่นนะแนะนำให้เป็นหน้ากากหรือว่าเป็นตัวแบบนี้ที่มันบังได้ทั้งใบหน้าของเรานะครับผมก็ประมาณนี้เรื่องแรกในเรื่องของแสงนะครับ ต่อมาในเรื่องที่2นะอันตรายในเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของกลิ่นเนี่ยเวลาเชื่อมเนี่ยมันจะมีกลิ่นในส่วนของงานเชื่อมออกมาดังนั้นวิธีการป้องกันนะเรื่องกลิ่นเนี่ยถ้าเกิด ใครอยากป้องกันนะผมแนะนำให้เป็น ถ้าสะดวกหน่อยก็เป็นไอ้ตัวนี้เลยนะครับเป็นผ้าปิดจมูกธรรมดาแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากป้องกันดีหน่อยหาหน้ากากที่มันแบบกันสารเคมีอะไรกันกลิ่นอะไรเงี้ยได้แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันก็ฉุนอยู่พอสมควรเวลาเราเชื่อมนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เดือดร้อนหรือว่าไม่กระทบนะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเรื่องกลิ่นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่2นะต่อมาเรื่องที่3นะครับที่เป็นอันตรายเลยที่ผมคิดว่าเป็นอันตรายก็คือเรื่องของ ควันนะครับควันเนี่ย ถ้าใครไม่แพ้ผมว่าไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยควันมันจะอันตรายก็ต่อเมื่อ มันมาเข้าตาเรานะครับผมรู้สึกว่าเวลาควันเนี่ยมาเข้าตานะครับมันจะมีในส่วนของผมคิดว่าน่าจะมีพวกฝุ่นละอองเล็กๆอะไรเนี่ยมากับควันด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าตาเราไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตาเราเนี่ยมัน เวลากระพริบตามันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ปกติละมันจะเหมือนมี อะไรมาค้ำอยู่บริเวณหนังตาเราดังนั้นผมขอแนะนำให้ใช้เป็นแว่นนะแว่นที่สามารถครอบดวงตาเราได้เลยอีกชั้นหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่าเราจะใช้เป็นหน้ากากสวมใช่ไหมครับแต่เราสวมแว่นไว้ด้วยนะแว่นที่ผม นี่แว่นที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นแว่นที่สามารถปกป้องได้ทั้งรอบดวงตาเราคือเวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะปิดบริเวณรอบดวงตาเราได้ทั้งหมดนะครับเพราะตัวนี้จะกันในเรื่องของควันได้นะครับเราใส่ตัวนี้ไปปุ๊บแล้วก็ใส่ตัวในส่วนของ ตัวของหน้ากากกันเชื่อมอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็จะช่วยกันเรื่องควันควันเนี่ยจะอันตรายก็ต่อเมื่อเข้าตานะผมมองไว้แค่นั้นนะควันเนี่ยอันตรายก็คือเข้าตาเรานะครับ ต่อมาในเรื่องที่4นะครับอันตรายอย่างที่4ก็คือเรื่องของความร้อนนะครับความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าล่าสุดที่ไปเชื่อมให้น้องผมที่เป็นโรงเรือนแคตัสเนี่ยสะเก็ดไฟนะครับเข้ามาในเสื้อเลยนะครับแล้วก็ มาที่หลังผมเนี่ยตรงเนี้ยผมไหม้ไปเลยนิดนึงแค่สะเก็ดไฟเล็กๆนะครับเข้ามาเนี่ย ทำให้ตัวหลังผมเนี่ยไหม้ไปเลยนะเป็นแผลแบบเป็นแผลไหม้เลยดังนั้นเรื่องของไฟเนี่ยความร้อนนะครับผมก็แนะนำว่า จุดไหนที่เสี่ยงที่จะโดนความร้อนนะครับเราต้อง มีอุปกรณ์ป้องกันนะอย่างเช่นบริเวณมือเรานะครับแขนเราเนี่ยก็หาอุปกรณ์ก็เป็นถุงมือเนาะถุงมือแบบเป็นถุงมือผ้านะแบบเนี้ยสำหรับงานเชื่อมเลยโดยเฉพาะนะครับมันอาจจะไม่ ถนัดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรา ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะถนัดขึ้นแล้วก็มันสามารถป้องกันพวกไฟอะไรต่างๆได้ส่วนในเรื่องของบริเวณตัวเราก็ใส่เสื้อผ้าที่มันหนาๆหน่อยเป็นแขนยาวด้วยก็ได้ก็ยิ่งดีนะแล้วก็ใส่มันรัดกุมสักนิดนึงนะครับก็จะช่วยป้องกันเรื่องของไฟได้นะครับอันนี้อย่างที่4ไปแล้วนะครับ อย่างที่5นะครับอย่างที่5เนี่ยก็คือเรื่องของกระแสไฟนะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมเนี่ยเราต้องอาศัยกระแสไฟใช่ไหมครับมันก็จะมีในส่วนของตัวที่ เป็นตัว คีบเนาะแล้วก็ตัวที่เราใช้เชื่อมไอ้ตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าเวลาเราจะใช้งานควรตรวจสอบในเรื่องของพวกสายไฟระบบแรงต่างเนี่ยว่ามีการชำรุดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้ามันชำรุดเนี่ยมันก็อาจจะดูดเราได้นะแต่ถ้าเกิด มันไม่ชำรุดเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะผมเนี่ยต้องบอกว่าผม ยังไม่เคยโดนไฟดูดจากงานเชื่อมเลยนะถึงแม้ว่าผมจะจับเหล็กอะไรเงี้ยแล้วเชื่อมเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสายไฟชำรุดเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเกิดการดูดได้นะครับดังนั้นผมแนะนำว่าเวลาก่อนใช้งานควรตรวจสอบนะครับตรวจสอบในส่วนของสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเวลาเราลากสายไปครับสายตัวสายที่เราจะไปเชื่อมเนี่ยบางทีสายที่เราลากไปเนี่ยอาจจะไปโดนจุดที่เราเพิ่งเชื่อมไปใช่ไหมครับตรงนั้นน่ะมันร้อนอยู่นะครับอาจจะทำให้สายไฟเนี่ยเราหลอมละลายแล้วก็เป็น ฉีกขาดได้นะโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นเวลาเราจะลากสายอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงว่าสายไฟเราเนี่ยไปโดนในส่วนของตำแหน่งที่เราเพิ่งเชื่อมไปหรือเปล่านะเพราะผมก็สายไฟผมเนี่ยสายเชื่อมเนี่ยผมก็เริ่มมีรอยแบบไม่ไหม้นิดนึงเกิดจากไอ้ตัวเราตอนที่ผมลากนี่แหละครับ ทำให้ตัวสายเนี่ยเริ่มจะชำรุดขึ้นมาบ้างนิดนึงอันเนี้ยผมก็ใช้ตัวเทปอะไรต่างๆเนี่ยพันไว้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแนะนำในส่วนของคลิปนี้เรื่องของ5อันตรายจากงานเชื่อมที่ผม ได้ประสบจากงานหน้างานจริงๆนะครับก็จะมีอยู่5เรื่องนี้ก็หวังว่า สิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของแนวทางที่เราจะสามารถนำไปใช้ก่อนที่จะเริ่มทำงานเชื่อมกันได้นะครับผมอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงจากมือใหม่เหมือนกันนะครับอยากจะมาแนะนำให้กับมือใหม่ที่จะกำลังจะทำงานเชื่อมด้วยเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับ